รู้รถจับสลากเลย
สวัสดีครับวัชระซาวด์ครับผม ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ ทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านของท่านรองนายกนะครับ นายกองค์การบริหารส่วนตำบล ทุ่มจานนะครับ อำเภอ ประจักษ์ศิลปาคมครับ จังหวัดอุดรธานีครับ ท่านรองนายกนะครับ ท่านวรพลครับ วรพลซาวด์ จะพามาดู ที่ บ้านนี้บ้านเมืองปังครับ ตำบล ทุ่มจาน อำเภอประจักษ์ศิลปาคม จังหวัดอุดรธานีครับ มาติดตั้งส่งงานรถแห่วรพลซาวด์ครับ รถคันนี้เป็นสีแดงครับ สีแดงข้างบนก็มีวรพลซาวด์มินิรถแห่นะครับ
นี่ก็จะถอดอีก
นี่ก็มี
อันนี้คือผ่าน
ไอดี ไลน์ครับ Facebook วรพลซาวด์สิริสมบัตินะครับ แล้วก็เบอร์โทรนะครับ
ใช่
ข้างครับล้อล้อแม็กนะครับขอบสิบสองโช้คนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็น ท่าเรือทะเลบัวแดง ดอนคงนะครับ อำเภอประจักษ์ศิลปาคมจังหวัดอุดรธานีครับ ด้านหลังครับ ด้านหลังก็มีรอยยิงกรุ๊ปครับเบอร์โทร พัดลมดูดอากาศออกนะครับ ห้องเครื่องปั่นไฟ ข้างบนครับวรพลซาวด์มินิรถแห่ครับ นี่ก็มีไฟท้ายไฟท้ายไฟเลี้ยวนะครับสองข้างซ้ายขวา ด้านในครับ ตรงนี้เป็นห้องเครื่องปั่นไฟครับ มีลูกยางครับ ติดตั้งไว้สี่สี่ตัวครับ กัน การสั่นสะเทือนของเครื่องยนต์นี่ครับ นี่ก็มีตะแกรง ระบายอากาศครับ ตรงนี้ก็เป็น ที่ยึดแบตเตอรี่ครับสองลูกนะครับ
ตัดเลย
เจ็ดสิบห้าแอมป์สองลูกก็เข้ากับหนึ่งร้อยห้าสิบแอมป์นะครับด้านหลังครับ ตรงนี้ครับ นี่ครับ เดี๋ยว พามาดู ข้างในครับ ข้างในตรงนี้ใส่
ตัดนี่
ตู้เบสหนึ่งใบครับ เป็นตู้แฝดนะครับ สองดอกนะครับ ข้างบนก็ ใส่ตู้แขวนนะครับ กลางแหลมหนึ่งใบครับ หนึ่งใบ ดอกแหลมเป็นดอกแปดนิ้วครับสองดอกนะครับ แล้วก็ เสียงแหลมเป็นสี่นิ้วสองดอกนะครับ ใส่ตะแกรงผ้าปิดไว้นะครับ ข้างบน มา ข้างในครับก็เป็น power amp ครับ ขับกลางแหลมครับ นี่ก็เป็น power ขับเบสหลังครับ power ขับ กลางแหลมด้านหน้าครับ นี่ก็เป็น power ขับเบสด้านหน้าครับ นี่ก็เป็น ไมค์ลอยครับ อันนี้ก็เป็นแท่นวางมิกเซอร์ครับมิกเซอร์ แล้วก็ต่อสายไฟเรียบร้อยครับเก็บสายไฟรัดสายไฟเรียบร้อยครับนี่ก็เป็นสาย สาย power amp ครับสายไฟ power amp เบอร์ใหญ่ครับ ทองแดงแท้ครับ สายลำโพงก็เป็นสายอย่างดีครับสาย Nextech ครับอย่างดีครับสายลำโพงนะ ใส่หางปลาไว้เรียบร้อยครับรอติดตั้งกับแบตเตอรี่ครับ ตรงด้านหน้าก็จะมีแบตเตอรี่นะครับหนึ่งลูกครับใส่ไว้ตรงนี้ครับเจ็ดสิบห้าแอมป์ครับ รวมเป็นสามลูกก็เป็น สองร้อยยี่สิบห้าแอมป์นะครับก็ เดินสายไฟไปครับรอติดตั้งครับ ตรงนี้เป็น ด้านหน้าก็เป็น ที่ใส่ตู้เบสครับสองใบครับ ตรงนี้ครับ ใส่ตู้เบสสองใบ ข้างบนครับ ข้างบนครับด้านหน้าก็มีตู้แขวนครับกลางแหลมสองใบครับ สองใบครับ แหลมแปดนิ้วนะครับ แล้วก็ เสียงแหลมสี่นิ้วครับแล้วก็ดอกกลางแหลมครับดอกเสียงกลางครับแปดนิ้วครับเสียงแหลมสี่นิ้วครับ ก็รวมเป็นข้างหน้าก็เป็น เสียงกลางก็สี่ดอกครับเสียงแหลมก็สี่ดอกนะครับแล้วก็ เสียงเบสก็ตู้เบสก็สองใบครับสี่ดอกเหมือนกันครับ ข้างหน้าก็มีไฟเลี้ยวครับ สองข้างบนก็มีไฟพา สองข้างครับก็กระจกมองข้างครับ กระจังหน้าก็เปิดปิดได้ครับ กระจังหน้าเปิดปิดได้เวลาใส่ตู้ลำโพงครับ ง่ายต่อการ service นะครับนี่ครับ เปิดปิดได้ครับกระจังหน้าครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็เป็นตู้เบสครับ ยังไม่ยกใส่รถนะครับ ตู้เบส สามใบนะครับหกดอกนะครับ ใส่ด้านหน้านะครับ สองใบนะครับสี่ดอกใส่ด้านหลังหนึ่งใบครับสองดอกครับ ก็เป็นแบตเตอรี่สามลูกครับรวมเป็น รวมกันทั้งหมดเป็นสองร้อยยี่สิบห้าแอมป์นะครับ ลูกละเจ็ดสิบห้าแอมป์ครับ นี่ก็เป็นเครื่องปั่นไฟครับจะนำไปติดตั้งด้านหลังนะครับห้องเครื่องปั่นไฟครับ นี่ก็เป็น นี่ก็ล้อครับล้อซีลวดนะครับถอดออกครับ ถอดออกจากมอเตอร์ไซค์ครับติดตั้งเป็นล้อแม็กให้นะครับ นี่ก็เป็น switching ครับ เวลาจอดเล่นนะครับ switching แอมป์ peak จะอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบแอมป์นะครับแอมป์จริงครับแอมป์จริงอยู่ที่สองร้อย ยี่สิบแอมป์นะครับก็ประมาณสามร้อย สามร้อยวัตต์นะครับ switching หนึ่งตัวครับแต่สามชั้นครับ มี มีสามชั้นนะครับ switching ครับ switching สามชั้นครับ สามตัวครับรวมเป็นสามตัวครับ switching นี่ครับ เป็นสายขั้วแบตครับเสียบคีบกับขั้วแบตนะครับขั้วบวกขั้วลบนะครับ สายใหญ่ครับ นี่ก็เป็น ไมค์ครับกล่องไมค์แล้วก็เป็นมิกเซอร์ครับ มิกเซอร์ นะครับ แล้วก็ ดูดูครับ นี่ก็เป็นจอทีวีนะครับ นำไปติดตั้งเข้ากับบังแดดนะครับตรงนี้ครับ ตอนนี้ช่างก็กำลังติดตั้ง มอเตอร์ไซค์นะครับ ติดตั้งพ่วงข้างนะครับ โครงรถแห่นะครับเข้ากับมอเตอร์ไซค์ครับ มอเตอร์ไซค์เป็น Honda Wave ครับ หนึ่งร้อยสิบ ไอ ครับสีแดงดำนะครับ เดิมทีจะเป็นล้อซี่ลวดนะครับ ตอนนี้เรา เปลี่ยนเป็นล้อแม็กนะครับเพื่อความ มั่นคงแข็งแรงครับทนทานครับ ล้อแม็กหน้า ทั้งล้อแม็ก ทั้งทั้งหน้าและและและหลังนะครับล้อแม็กนะครับ ข้างบนก็ตรงนี้ก็เป็นที่ติดตั้ง ทีวีครับจอทีวีนะครับ แล้วก็ ด้านข้างครับจะมี
ไอ้เกีย
ไอ ดี ไลน์ ครับ คิว อาร์ Code นะครับ ไลน์ ครับ Facebook วรพล สิริสมบัตินะครับ นี่ก็เป็นวรพลซาวด์นะครับ ด้านหลังครับ หลัง ตรงนี้ก็เป็นที่เปิดครับประตูครับ เราเติมน้ำมันเติมน้ำมัน ห้องเครื่องปั่นไฟครับก็เปิดตรงนี้ครับเปิดโช้คเปิด เปิดโช้คเปิดน้ำมันครับเปิดวาล์วน้ำมัน นะครับ นี่ก็ตรงนี้ก็มีพัดลมนะครับระบายอากาศให้ power amp ครับข้างบนข้างล่างครับ สองจุดนะครับตรงนู้นก็เป็น speed control ครับไว้ควบคุมครับปิดเปิด พัดลมระบายอากาศห้องเครื่องปั่นไฟครับนี่คือ พัดลมเป่าอากาศเข้าครับ ห้องเครื่องปั่นไฟครับระบายอากาศ ตรงนี้ก็มี ป้ายครับกำกับนะครับสวิตช์นะครับ ข้างบนก็เป็นไฟพามิเตอร์วัดโวลต์นะครับ
มันสิแห้ง
รองลงมาก็เป็น preamp นะครับสวิตช์นะครับบอกนะครับว่า
ที่ปีนของยักษ์กัน
สวิตช์นี้คืออะไรครับนี่ก็เป็น power amp กลาง
ลูกคนที่เขาไปเสีย
กลางแหลมหลังนะครับกลางแหลมหน้า เบสหลังนะครับสวิตช์เบสหน้าครับแล้วสุดท้ายก็เป็นสวิตช์ทีวีนะครับ
นอน
ครับ
ไปเล่นนอนเจ็บตาเถอะ
ติดตั้งไว้ตรงนี้ครับ เพื่อง่ายต่อการ ปิดเปิดนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ครับ ก็ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับผม